วันนี้ใครแพ้หน้าขาวครับเราจะได้เห็นหน้าขาวแน่นอนครับทุกคน ทางด้านใจพังกับเฟิร์ส EC ครับเน็ตปิงราชาเน็ตปิงยังไงราชาเน็ตปิงโผล่มาโผล่มานี่ไงนี่ไงหัวแตกค้างค้างอ่ะเรียบร้อย <laughs> ยังไงใจพังใจพังสเต็ปเน็ตปิงโผล่มานี่ไงนี่ไงวิ่งนิ่งๆก็ร่วงหัวแตกเลยหรือเปล่า ยังไงเอื้อเฮ้ย เอื้อเรียบร้อยใจพังงัดไป1 เม็ด เฟิร์ส EC บอกผมไม่คมดีเซิร์ตพี่ เพราะอยากเป็นเทพลูกซองอยากเป็นเทพลูกซองไงหัวแตกดิเมื่อกี้ผมอ่อนให้ว่างั้น มาขอเช็ดหน้าจอก่อนใจพังโผล่มาใจพังโผล่มานี่ไงนี่ไงลูกซองไง โอ้โหผมท้อพี่ผมโดนลูกซองอัดจะตายแล้วซองคมเกินจังหวะนี้ยังไงหัวก็ไปดิซองผมต้องโนหนึ่งเฟิร์ส EC บอกผมเปลี่ยนเป็นลูกซองดีปะ ยังไงซองผมก็โนหนึ่งอยู่แล้วซองผมก็โนหนึ่งอยู่แล้ว เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีศึกนะครับใครแพ้หน้าขาวนะครับทุกคนนี่นะครับผู้เล่นนะครับ2 คน ทางด้านใจพังกับ First EC ครับใครที่อยากเข้า clan ผมนะครับก็ ทักเพจมานะครับสำหรับ clan สาขา1ผมจะรับเฉพาะสายเติมนะครับส่วนสาขา3ผมจะรับคนตึงๆนะครับทุกคนและสาขา2รับผู้หญิงนะครับวันนี้ใครแพ้หน้าขาวครับเราจะได้เห็นหน้าขาวแน่นอนครับทุกคน First EC วิ่งมาครับทุกคนมาใจพังทางด้านใจพังออกคลิปไป1คลิปแล้วทุกคนสเต็ปเน็ตปิงสเต็ปเน็ตปิงยังไงมาทางด้านของสเต็ปเน็ตปิงและ First EC ยัง First EC บอกขอ1-1กับพี่ชายขอ1-1กับพี่ชายเน็ตปิงพี่ชายเน็ตปิง พี่ชายเดี๋ยว ผมขอเคลียร์ก่อน ใจเย็นๆพี่ นี่ไงสักเม็ดไม่รอสักเม็ดไม่รอออกมา เอาค้างค้างอ่ะเรียบร้อย <laughs> เอาค้างอะไรอะ มาละ มีแววจะหน้าขาวแล้วทางด้าน First EC First EC มีแววจะหน้าขาวแล้วทุกคนยังไง First EC โผล่มาเป้งหัวแตกเลยหรือเปล่าหัวแตกเลยหรือเปล่า ยังไงเอื้อเฮ้ยเฮ้ย ใจพังโหดเกินเฮ้ยช็อตนี้เวอร์ First EC บอกผมไม่คมดีเซิร์ตพี่ เทพลูกซองเขาบอกจะเป็นเทพลูกซองใน clan First EC คือเทพลูกซองใช่เปล่าใช่หรือเปล่าเขาอยากเป็นเทพลูกซองอยากเป็นเทพลูกซองไงหัวแตกดิเฮ้ยลูกซองคมเกิน 2-1ครับทุกคน 2-1 ทางด้านของใจพัง ได้มา2 First EC บอกผมไม่ไหวแล้วพี่ ต้องเจอลูกซองผมหน่อยละผมเล่นดีเซิร์ตไม่คมต้องเจอลูกซองผมหน่อยทางด้านใจพังสเต็ปเน็ตปิงสเต็ปเน็ตปิงโผล่มาลูกซองพี่ก็เล่นเป็นลูกซองพี่ก็เล่นเป็นก็มาจะโดน ตายนะตายนะเฟิร์ส EC บอกผมคมแต่ลูกซองพี่ทางของใจพังสเต็ปเน็ตปิงอุ้ย จะหัวเลยหรือเปล่าจะยิงหัวเลยหรือเปล่า โผล่มาอุ้ย เรียบร้อยใจพังงัดไป1 เม็ด เมื่อกี้ผมอ่อนให้ว่างั้น มาขอเช็ดหน้าจอก่อน มือมัน มาดิสเต็ปเน็ตปิงใจพังใจพังโผล่มาใจพังโผล่มานี่ไงนี่ไงลูกซองไงนี่ไง ผมบอกแล้วผมจะเป็นซองโนหนึ่ง จะเป็นซองโนหนึ่งในแคนเฮ้ยโหดเกินช็อตเมื่อกี้ระยะจูบ กล้าหยามซองผมเหรอ <laughs> มาลูกซองผมต้องโนหนึ่งผมต้องเป็นซองโนหนึ่งในแคน ซองโนหนึ่งในแคนปืนอื่นไม่เป็นไรแต่ซองผมคมโผล่มาโผล่มาอุ้ย จังหวะสเต็ป นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวโดน ยังไงใจพังใจพัง ใจพังจะใช้สเต็ปเน็ตปิงทำไมวันนี้เน็ตรู้สึกจะดีจังได้เขา EC วิ่งมายังไงอย่าเพิ่งใจเย็นพี่ขอตั้งสติตั้งหลักตั้งฐานก่อน จะโผล่มั่วหรือเปล่าใจพังอยากใจพังบอกไม่ไหวหิวหิวจะโผล่มั่วหรือเปล่านะ โผล่มั่วโผล่มั่วตายนะโผล่มั่วตายนะโผล่มั่วตายนะโอ้แรงตายเลยยัดแม่ จังหวะนี้ยังไงหัวก็ไปดิซองผมต้องโนหนึ่งเฟิร์ส EC บอกซองผมต้องโนหนึ่งกืน2 เม็ดติดนะแดงเถือกเลย ใจพังโผล่มานี่ไงจะใช้สเต็ปเน็ตปิงหรือเปล่าเปิดเน็ตปิงยังไงวิสเต็ปไหนเนี่ย วาร์ปเหมือนจะวาร์ปหรือเปล่าเหมือนจะวาร์ปหรือเปล่าอุ้ย อุ้ย ไม่โดนหัวเลยเดี๋ยว นี่ไงอุ้ยเจ็บเจ็บเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนใจพังบอกขอปั๊มยาก่อน โอ้ฝั่งนี้ก็เจ็บเหมือนกันเฟิร์ส EC เฟิร์ส EC บอกผมก็เล่นเป็นดีเซิร์ตอะดีเซิร์ตผมก็เล่นได้ดีเซิร์ตผมก็เล่นได้เดี๋ยวตายนะเดี๋ยวโดนลูกซองอัดตายนะผมไม่เล่นดีกว่าพี่ผมเล่นลูกซองดีไหมผมเปลี่ยนเป็นลูกซองดีปะ ยังไงซองผมก็โนหนึ่งอยู่แล้วซองผมก็โนหนึ่งอยู่แล้ว โอ้โหผมท้อพี่ผมโดนลูกซองอัดจะตายแล้วซองคมเกิน ซองคมเกิน ผมขอแอคหน่อยได้ไหมพี่ ผมต้องเป็นซองโนหนึ่งเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะซองโนหนึ่งอ่ะ มา ตอนนี้ 3-4 ทุกคนเฟิร์ส EC นำไปแล้วทุกคนยังไงใจพังใจพังสเต็ปในปิ้งโผล่มานี่ไงนี่ไงวิ่งนิ่งๆก็ร่วงวิ่งตรงๆก็ร่วงโอ้โหเกินนี่ไงบอกแล้วอย่าประมาท4 เท่าสิ <laughs> เรียบร้อยเฟิร์ส EC บอกเฮ้ยเดี๋ยวเล่นอย่างนี้เลยอะใจพังใจพังบอกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเจอสเต็ปเน็ตปิงพี่ เดี๋ยวเจอสเต็ปเน็ตปิง ราชาเน็ตปิง แต่ทำไมวันนี้ไม่ปิงรู้สึกเน็ตจะดีแปลกๆเน็ตจะดีแปลกๆนี่ไงอุ้ย นี่ไงเฮ้ยหัวนั่นน่ะหัวน่ะระยะนี้หัวเฉยเลย ระยะนี้หัวเฉยเลยอุ้ยอุ้ยโดนไอวอลเมื่อกี้เกือบหัวแตก เมื่อกี้เกือบหัวแตกยังไงขอปั๊มยาก่อนพี่ใจเย็นๆใจพังเจ็บมาก ฝั่ง EC ก็เจ็บเหมือนกันเวอร์ EC โผล่มาเห็นเหมือนจะเห็นตัวแต่ติดไอวอลอุ้ยตั้งไอวอลกันมาโผล่มายังไงจะเห็นตัวเลยหรือเปล่าเฮ้ยทำไมฝั่งนี้ปิงเอ้ย หัวไป1 เม็ด นี่ไงสเต็ปในปิงใจพังใจพังนี่ไงโอ้โหตัว จะไม่นับคิวนะทุกคนผมจะนับหัวนะเฟิร์ส EC โผล่มาเฟิร์สบอก ไม่ไหวแล้วพี่ เมื่อกี้ผมอัดตัวไปหนึ่งทีผมขอโทษ ผมอัดตัวไปหนึ่งทียังไง ขอตั้งสติก่อนว่างั้นเน็ตปิงราชาเน็ตปิงยังไง ราชาเน็ตปิงโผล่มาโผล่มานี่ไง นี่ไงหัวแตก5 เท่าทุกคน โอเคจังหวะนี้เฟิร์ส EC ร่วงไปเลย <laughs> จังหวะนี้ใจพังนำไปแล้วทุกคน ใจพังนำไปแล้ว โอ้โหใจพังนำไป5 หัวแล้วทุกคน ทางด้านของเฟิร์ส EC ยัง4 หัวแล้วทุกคนผมจะนับหัวแล้วกันนะ
เหี้ยแม่งรังแกว่ะ